มาดูสวัสดีครับตอนนี้พามาเที่ยวเซินเจิ้นนะครับ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ บ้านดำนะครับนี่ วันนี้วันอาทิตย์นะครับนักท่องเที่ยวเยอะ นี่ครับบ้านดำ
后面有一间房子，你们去拍吗？应该可以拍好久的。
วันนี้โชคดีครับ คนจีนเยอะมากรถบัสเป็นเกือบ10คันครับที่สวนออกไป เนี่ยครับ ใครจะมาชมบ้านดำก็ตรวจเช็คเวลาเปิดปิดรอบให้เข้าชมนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่9โมงเช้าก็จริงนะครับแต่ตอนเที่ยงเนี่ยเขาจะ ปิด หยุดพัก1ชั่วโมงนะครับแล้วก็เปิดอีกทีตั้งแต่บ่ายโมงถึง5โมงเย็นนะครับ เนี่ยครับ เราจะเข้าไปใน นี่ ไม่ใช่โบสถ์ ไม่ใช่โบสถ์สด แต่คือบ้านดำ นี่ครับ บ้านดำเชียงรายบ้านของอาจารย์ถวัลย์ ดรรชนี น้องหมา เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้านกันนะครับ